วันนี้ผมจะพาเบบีผมสองคนมาตัดผมครับ นี่ปุยเมฆยิ้มหวานหนึ่งที เอ๊ะเก่ง แล้วก็ไปหมอก เก่งเก่ง อยากเข้าเฟรมอยากเข้าเฟรม ใส่ผ้าคลุมซูเปอร์แมนด้วยอ่ะ ให้ไปหมอกตัดผมก่อนนะลูก เล่นกับลูกโป่งตัดได้ละตัดได้ละ คือถ้าไม่ล็อกตัวเขาไว้นิ่งๆเขาก็ตัดได้ หล่อขึ้นเยอะเลย ไปหมอกนะ ไปหมอกหล่อขึ้นเยอะเลยลูกนิดนึงนะอดทน คุณแม่เขาสังเกตจนเขารู้แล้วว่ามันไม่มีอะไรไงเขาก็เลยไม่กลัวเขาเห็นหมดแล้วว่าปลายหมอกทำอะไรบ้าง
เอ้ยยิ้มหวานอ่ะ
เด็กโตแล้วรู้เรื่องแล้วไม่ร้องแล้ว
เห็นไหม
ชื่อหญิงเดล
บอลเลอร์บอลล่าหลับได้ยังไง
ตอนนี้ต้องลุ้นเลยว่าเขาจะตื่นหรือเปล่า ถ้าเขาตื่นนี่แบบน่าสงสารมาก
เอาหมามาเป่าได้เอาแบบ
ทรงนี้ตื่นไม่ไหวหรอก
นะให้แม่แม่ดูนะ
ผมเด็กสองคนนี่ทุลักทุเลขนาดนี้แบบขนาดเราแม่บ้าน4 คนนะครับตอนนี้
โอ้โหหล่อไหมคะ
หน้าตาสดชื่นเลยอ่ะ
หล่อไหมคะ
หน้าตาสดชื่นเลยคนนี้ โอเคไหมลูก เก่งมากลูก